วันนี้เราไปตามติดชีวิต Realtor กันครับ ก็ถึงแล้วนะครับบ้านของลูกค้านะครับ บ้านหลังนั้นนะครับ ก็คือพี่เขาจะขายนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมแรกของแมทก็คือ เราจะมาถ่ายรูปบ้านแล้วก็เตรียมตัวเอาบ้านหลังนี้นะครับ เข้าตลาดนะครับ ซึ่งพี่เจ้าของบ้านเนี่ยติดตามแมทในโซเชียลมีเดียมานานแล้ว แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาตัดสินใจอยากจะย้ายกลับไปเมืองไทยทั้งครอบครัวเลยตัดสินใจขายบ้าน เลยให้แมทเข้ามาช่วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยวันนี้ว่า การถ่ายรูปวิธีการถ่ายรูปเนี่ยของการเตรียมตัวที่จะเอาบ้านขายเข้าตลาดในอเมริกาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มีดอกไม้ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะซื้อไปตกแต่งบ้านเพิ่มเติมให้มันดูดีมากขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็จะโหลดของนะครับเข้าไปในรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอาของเนี่ยไปตกแต่งในบ้านของลูกค้านะครับ หลายคนคงสงสัยว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยเขามีเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วทำไมพี่แมทจะต้องมาซื้อของดอกไม้เล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เวลาคนเข้ามาดูบ้านนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้มันสวยนะ บ้านหลังนี้มีของตกแต่งดีมันคือเขาเรียกว่า first impression นะครับพี่แมทเลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเวลาลูกค้าเขาให้ใจเราเราก็ควรที่จะให้ใจเขาด้วย ตกแต่งเล็กๆน้อยๆเพื่อให้บ้านมันมีความน่าสนใจ presentation มันดูดีขึ้นครับ Hey, say hi. Hi.
Hi.
Do you know what we are doing? We do home decoration. High five. <laughs> แซนด์วิชใหญ่มากเท่ากับแขนเลย วันนี้แมทก็อยู่กับแซมนะครับ แซมกับร็อบเขาเป็น partner กันนะครับ แซมทำหน้าที่เกี่ยวกับถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวแมทไปถามแซมก่อนดีกว่าว่าวันนี้มาทำงานกับแมทรู้สึกเป็นยังไงบ้าง How do you feel when you working with me, Sam?
Well,
With the Thai fan. Right now you are on the YouTube with my Thai fans.
I know that whenever we come into a job with you, the house is ready to go, and there's so many different ways to accent the house because you do a really good job with your fine touches and details.
Because for me, I feel like when I prepare the house, Close to most ready, it will be so easy for you guys to work, right? And that will make the process like quicker.
Yes.
And we can sell the house quicker too, right?
Yes.
And that's why we need a photographer like you guys, a professional one. What do you think when you try to sell the house, when the homeowner or home seller want to sell the house and they use like an iPhone taking a photo compare with the professional photographer?
Yeah, I think if you're trying to sell something as big as a home, you definitely want to think about your advertising.
Yeah.
And definitely when we do photos,
That's how you present the house, right?
exactly. Keep that in mind. And we know you're trying to sell your home fast, so when it comes to taking the photos, the angles, editing, make sure we give you really good quality.
Yes. วันนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่แมทก็เลยแวะกลับบ้านของตัวเองนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีอีก appointment เดี๋ยวเราจะไปเจอช่างมาทำบ้านนะครับ เพราะว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยเขาต้องการซื้อบ้านแล้วก็เอาบ้าน garage ด้านหลังนะครับ เอาที่จอดรถด้านหลังอีกเป็นอีก unit หนึ่งนะเขาเรียกว่า ADU นะครับ เลยต้องแต่งตัวแบบอากาศมันเริ่มร้อนแล้ว แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็คือเดี๋ยวจะไปออกกำลังกาย เย้บ้านสวยไหมครับ บ้านหลังนี้นะครับ ลูกค้าแม็กเขาจะซื้อนะครับ แล้วก็จะปล่อยเช่าด้านหน้า แล้วจะทำ unit ด้านหลังเป็น unit ที่ 2 แล้วก็จะปล่อยเช่าด้วยก็คือ ซื้อแล้วจะทำบ้านด้านหลังให้เป็นบ้านหลังเล็ก แล้วก็จะทำเป็น2 unit แล้วก็เก็บค่าเช่าได้สบายเลยครับ
Line
โอ้โห ก็ คืออเล็ก
right here, right here.
อเล็กบอกว่าถ้าเกิดจะทำ ADU นะครับ เอา garage ตรงนี้แล้วก็มาทำเป็น ADU เนี่ยกำแพงกับตัวบ้านจะต้องห่างกัน 5 feet
Yeah.
ประมาณ 5 feet นะครับ เลยถึง
We already have 370 feet here.
อือฮึ
And by coming to the 5 feet from the property line, we're going to add another 330 feet. So it's going to be 700 square feet ADU.
Okay. Yeah, and then it should not be บ้านหลังเล็กเนี่ยจะต้องไม่ได้ใหญ่เกินไปกว่าบ้านหลังใหญ่ข้างหน้า So they have to be smaller than the big house, right?
Yes, yeah.
That's the rule. Thank you, Alex.
Most of the time you can get 800 square feet for the ADU.
High five. Okay, perfect. Yeah. ยังไงบ้างครับกับติดตามชีวิตหนึ่งวันของ Realtor นะครับ ขอโทษด้วยทรงผมอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็ค่อย continue กับวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับเพราะอากาศมันร้อนมาก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเหมือนกันนะครับ ที่ฝากติดตามวิดีโอของแมทยังไงฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็รอรับชมว่าวิดีโอหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้าง จะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับ real estate อะไรกันบ้าง ยังไงใครสนใจฝากซื้อฝากขายต้องการลงทุนหรือว่าเช่าบ้านนะครับ ยังไงติดต่อแมทได้เลย วันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนละกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ